ครับ
น้ำหนักขึ้นมากี่โลนะคะ
7 โลครึ่ง
ตอนแรกเท่าไหร่นะ
ตอนแรกเขาจะไม่ถึง7 โลดีค่ะเขาจะแค่6 โลกว่า6.8 6.7อย่างเงี้ยอันนี้7 โลกว่า
อ้วนขึ้น
แกหมาเลยเห็นไหมน่ะ หนักหนักอ้วนขนาดอ้วน
น้องเคน
กัดแล้ว
แล้วก็ไม่ยอมละนะกัดไว้อยู่งั้นน่ะ
เอานมให้แกเลย
เอานมให้แก่ลูกเอานมให้แก่เนาะ
น้องเคนครับน้องเคนนี่ยิ้มมาลูก
ไม่ยอมปล่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
น้องเคน
ตื่นยัง
ดื้อแล้วน้องเคนดื้อแล้ว
ตื่นยัง
อย่ากัดสิลูก
ยิ้มให้พ่อน้องน้อย
น้องเคน
ยิ้มให้หน่อยลูกโอ้โห
ที่หนูถ่ายมานะโทรศัพท์มันไม่ค่อยแจ่มนะ
ไม่เป็นไรหรอก
หัวล่ออย่างนี้
เคนเคน อ้วนนะเราอะเดี๋ยวนี้เออ
ตึงแล้วค่ะแบบผิดกระก่อนเยอะอะ
อ้วนเลยเนาะลูกเนาะ
ดูแก้มออกเลยอ่ะ
อย่าดึง
แก้มออก
แกเลยนะ
แม่
ไม่ยอมละ
ตายล็อกแรกล็อกแรกเลยนะเธอ แล้วลูกอะ
ตัวนี้แผลแห้งมีสะเก็ดอยู่ไหมคะ
มีค่ะมันก็แห้งบ้าง
เป็นไง ไปอยู่กรุงเทพหลายวันเลยอะนะ เป็นไงบ้างลูกฮะ
เอาเรียกพยาบาลนี่บอกโอ้น้องเคนไปคิดถึงแย่เลย
ที่ธนาคารเขาอยากเห็น ที่แรกนั่งในรถ
แต่ก็เบา